วิดีโอนี้จะมาแนะนำการขั้นตอนการเติมเงินมือถือนะครับ ส่วนเมนูการจ่ายบิลบริการอื่นๆนั้นเดี๋ยวมาจะมาแนะนำในวิดีโอตอนต่อถัดๆไปนะครับ หลังจากที่ล็อกอินแล้วให้เข้ามาที่เติมเงินมือถือตรงหน้านี้นะครับ ในหน้านี้จะมีรายการค่ายมือถือต่างๆนะครับ ที่เราจะให้เราเลือกเติม อันแรกก็คือเป็นวันทูคอนะครับ เราจะได้ส่วนลด สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือถ้าเราเติม หนึ่งร้อย บาท เราจะได้ส่วนลด สามบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ถ้าเติม หนึ่งพัน ก็จะได้ สามสิบห้า เห็นไหมครับ เติมที่นี่มีรายได้ด้วยนะครับ ถ้าเรารับเติมแล้วก็มีรายได้ อย่ามองว่ามันน้อยนะครับ ถ้าเราเติม หนึ่งพัน ก็ หนึ่งร้อย ก็ หนึ่งร้อยสามจุดห้า หนึ่งพัน ก็ สามสิบห้า นะครับ ถ้าเรารับเติม หนึ่งหมื่น แล้วก็ได้ สามร้อยห้าสิบ แล้ว ดี แท็ก ก็ สามจุดหนึ่ง ครับ TrueMove S ห้าเปอร์เซ็นต์ My สามเปอร์เซ็นต์ True Wallet ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ Penguin สามเปอร์เซ็นต์ True Wallet ตัวนี้ก็คือเวลาเรามีรายได้เราต้องการถอนเงินออก ให้ทำการถอนผ่านระบบ True Wallet นะครับ True Wallet ตัวนี้ถ้าใครยังไม่มีนั้น ลองไปดาวน์โหลดแล้วก็สมัครใช้ดูนะครับ ไม่ยากก็คือเราสามารถใช้จ่ายเงินในนั้นอะซื้อของในเซเว่นซื้อเกมซื้ออะไรได้นะครับ ซื้อของผ่านออนไลน์ก็ได้ในการใช้บัตรคล้ายๆบัตรเครดิตนะครับ มันจะมีการให้ โอเค เดี๋ยวไปดูการเติมเงินเลยนะครับ ผมจะเติมของแคชนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หก สาม โอเค ตอนนี้ผมเติมเบอร์นี้ครับ เลือกจำนวนเงินครับ ห้าสิบ บาท ระบบ My ไม่สามารถแจ้งดึงเงินคืนได้ ตัวนี้ให้ระวังนะครับ My ถ้าเราเติมผิดเราไม่สามารถดึงเงินคืนนะครับ ส่วนระบบอื่นนั้นสามารถดึงคืนได้ ตรวจสอบเบอร์โทรให้ดีนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หก สาม เลือกจำนวนเงินแล้วก็กดเติมเงินนะครับ ตัวนี้ ตรวจสอบให้ดีแล้วกดเติมเงินครับ ในตัวนี้ให้เราบันทึกไว้เวลาเราจะมาเติมครั้งที่สองเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกรอกชื่อแล้ว เราแค่ทำการเลือกข้างบนนะครับ มันจะมีเมนูว่าสมุดบันทึกตัวนั้นนะครับ คือเราสามารถที่จะเติมได้เลยง่ายง่ายนะครับ โอเค ใส่ชื่อเสร็จนะครับ กดยืนยันนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หก สาม ถูกต้อง ยืนยัน คำสั่งส่งเรียบร้อยแล้ว กลับสู่เมนูเติมเงิน อันนี้ครับที่ว่าผมว่าสมุดบันทึกที่ผมได้พูดไว้เมื่อเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือสมุดบันทึกตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หก สาม เวลาเราบันทึกแล้ว เวลาเราจะเติมเงินก็คือกดเติมตรงนี้ครับ มันก็จะวิ่งมาที่เติมเงินแล้วเห็นครับ ไม่ต้องกรอกเบอร์โทร ก็เลือกราคาได้เลย แล้วกดเติม โอเค ตอนนี้ผมเติมเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าเติมเงินแล้วมันเข้าหรือไม่เข้ายังไง ตอนนี้ โอเคเข้ามาแล้วนะครับห้าสิบบาท ไปดูสถานะครับ รายการย้อนหลังตัวนี้นะครับ รายการเติมเงินสดรายการชำระบิลตัวนี้จะอยู่ตรงนี้หมดเลยเวลาเราเติมแล้วมันได้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ไม่ผมลองเติมไปตอนแรกยี่สิบบาทหักสิบเก้าบาทสี่สิบสตางค์เห็นไหมครับส่วนลดได้แล้ว พอครั้งที่สองเติมห้าสิบบาท นี่หักสี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับลด ลดไปหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับเห็นไหมครับ นี่แจ้งแจ้งดึงเงินคืนตัวนี้ปิดให้บริการชั่วคราวของแคชนะครับของระบบอื่นดึงเงินคืนได้เราก็สามารถที่จะกดดึงเงินคืนตัวตรงนี้นะครับเห็นไหมครับกำลังเติมจ่ายแล้วอันนี้จ่ายแล้วถ้าเราดึงเงินมันก็จะจะมีเครื่องหมายตรงนี้ขึ้นมา โอเค รายการเดินบัญชีเห็นไหมครับตัวนี้เราก็ดูย้อนหลังนะครับกดดูนะครับ รายการส่ง เอส เอ็ม เอส รายการดึงเงินคืนเห็นไหมครับมี พอเราเติมเสร็จก็ ถ้ามีปัญหาเราก็มากดดึงเงินคืนถ้าไม่มีก็โอเคนะครับ ส่วนเมนูนี้คือเมนูจ่ายบิลแล้วก็เลือกมาที่เมนูหลักข้างข้างขวามือตรงนี้ครับเลือกแล้วจ่ายค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ก็กดเข้าไปจ่ายค่าโทรศัพท์รายเดือนตรงนี้ก็กดเข้าไปครับ อันนี้ผมยังไม่ได้จ่ายนะครับผมเลยไม่ยังไม่ได้แนะนำตัวนี้ โอเคนะครับการเติมเงินนั้นไม่ได้ยากนะครับการใช้งานเว็บไซต์นั้นไม่ยาก เพื่อนลองไปเล่นลองไปทำดูนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถเข้ามาสอบถาม กับผมได้นะครับทางเว็บไซต์ที่ผมได้แนบชื่อแนบ อีเมลแนบไลน์ไว้นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ใน ใน YouTube ก็ได้นะครับ โอเคนะครับวิดีโอนี้ผมจะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ